มีแฟน <laughs> มีแฟนมาอยู่ข้างๆนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน อ่า นี่ค่ะ อ่า นี่ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ มีสี อ่า ปัดไปก่อน เดี๋ยวก็อ่อนเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Nanny FreeStyle อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับ Nanny นะคะ หน้าสดนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะจะพาแต่งหน้านะคะแบบง่ายๆ เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็แบบสะดวกสบายสไตล์แนนนี่นั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เครื่องสำอางเราจะใช้กี่ชิ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าเครื่องสำอางของเราเนี่ยมีกี่ชิ้นมีอะไรบ้างนะคะ เราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะใช้ตัวครีมบำรุงก่อนนะคะ ครีมบำรุงเนี่ยเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราแบบว่าไม่แพ้นะคะอ่ะ ทาลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาทาตัว ครีมกันแดดหรือว่ารองพื้น อันนี้ก็คือครีมซองจากเซเว่นนะคะทุกคน เป็น บี บี ซี ซี นะคะ ครีมซองจากเซเว่นนะ เราจะแต่งแบบว่าง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องแบบแต่งเยอะนะคะทุกคนค่ะ โอ้ขาวมาก ต่อไป ไม่รีรอค่ะ เราจะลงแป้งกันเลย แป้งเราจะใช้ตัวนี้นะคะ เบอร์ศูนย์สอง ถ้าใครไม่มีแป้งพับแบบนี้นะคะ ให้ใช้เป็นแป้งฝุ่นก็ได้นะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้าเบาๆ สบายๆ เนาะ ไม่ ไม่แบบว่าไม่ต้องแบบหนักมาก อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแป้งที่แบบบางเบาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ทาไปเลยค่ะ แทบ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 ไปเลย อันนี้เราใช้แป้ง แป้งพับเนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อคุมความมันนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อคุมความมันระหว่างวันเนาะ แทบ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 ไป นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเยอะต่อไป เราก็จะมา ปัดแก้มกัน เราใช้เป็นสีนี้ ตัวนี้นะ เราจะปัดแก้ม ดู ทำไมดูอยู่กระจกมันก็มันปัดมันมันมีสีนะคะทุกคนแต่ทำไมดูที่กล้องมันไม่ค่อยมีสีมีแฟนมาอยู่ข้างๆนะคะทุกคนคะ อ่ะเอาแบบนี้แล้วกัน อ่านี่ค่ะอ่านี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะมีสี อ่า ปัดไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองนะคะ ต่อไป เราจะมา เขียนคิ้วกันค่ะทุกคน อ่ะไปไหนแล้ว เขียนคิ้วนะคะเรามีดินสอเขียนคิ้วแบบไหนนะคะเราก็สามารถเขียนได้เลยไม่จำเป็นต้องว่ามียี่ห้ออะไรเยอะแยะนะคะทุกคนค่ะสามารถเขียนได้เหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่า เออเราชอบแบบไหนแค่นั้นเอง แต่สำหรับแนนนี่นะคะแนนนี่ชอบชอบแบบนี้นะคะคือจะมีแบบตัว เออเป็นเขียนด้วยนะคะแล้วก็เป็นที่แบบที่ที่ปัดปัดด้วยนะคะก็คือจะพกง่ายสะดวกสบายมากเลยนะคะทุกคน เขียนคิ้วไม่เป็นนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าคือง่ายๆอะค่ะสไตล์แนนนี่เองนะคะ ต่อไป เราจะมา ทาแชโดว์กันค่ะ เราจะทาสีอะไรนะคะ ทาสีแบบ soft ๆนะคะทุกคนค่ะอ่านี่เป็นสีนี้สีชมพูอ่อนๆเนาะเราไม่ต้องใช้แปรงค่ะทุกคนอุปกรณ์เราไม่ต้องเยอะค่ะ ทาทาลงไปนะคะ soft ๆค่ะ ข้างนี้ด้วย อ่ะแล้วก็สีขาวตัวนี้ ทาใต้ตาตรงนี้ เพื่อเป็นไฮไลท์ นิดๆหน่อยๆนะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ด้วย ปลายจมูกด้วย จมูกจะได้พุ่งๆ อ่ะต่อไป แต่งตาเราไม่ต้องเยอะเพราะว่าวันนี้เราจะทำลุคแบบเบาๆสบายๆง่ายๆสไตล์แนนนี่ใช่ไหมคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ต่อไปดัดขนตาโอ้ทุกคนนี่กี่ปีแล้วเนี่ย แต่ก็ใช้ดีมากเลยนะคะตัวนี้ หนีไปค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปัดขนตากันนะคะ ปัดข้างบนแล้วก็อย่าลืมปัดข้างล่างด้วยนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะไปทาลิปกันนะคะ เหลือลิปแล้ววันนี้เราแต่งหน้าโทนสีชมพูใช่ไหม แล้วก็ตามนี้เลยค่ะ ใส่ทาสีปากนะคะ ก็ต้องสีชมพูเช่นกันนะคะ สีชมพูหรือไม่ก็สีแดงนะคะ จะได้เข้ากันนะคะ ทุกคนค่ะ หรือถ้าปัดแก้มสีส้ม สีน้ำตาลโทนอ่อนๆนะคะ เราก็สามารถทาทาปากเนี่ยค่ะ สีส้มได้นะคะ หรือว่าสีแบบนูดๆได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ทาลิปบำรุงก่อนนะคะ ลงบำรุงก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นคนปากดำนะคะ ปากคล้ำนะคะ ต้องทาบำรุงนะคะ จะใช้ลิปสีนี้นะคะ ของสีวนานะ Soft Matte นะออกสีชมพูส้มๆนูดๆหน่อยนะคะทุกคนทำไมในกล้องมันดูแบบสีส้มๆเนาะลิปอะแต่ว่าดูดูที่ดูที่ดูที่ขวดมัน มันเป็นสีชมพูนะงงเหมือนกันค่ะแนนนี่นะคะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะแนนนี่ขอตัวไป นี่ทำผมก่อนนะคะ เพราะว่าผมตอนนี้นะคะ คือแบบกระเซาะกระเซิงมากเนี่ยค่ะ เอาอีหัวจุกเนี่ยออกก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเอาละค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะ อันนี้คือคลิปลุคของแนนนี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนนี่นะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของ Nanny FreeStyle นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามของช่อง Nanny FreeStyle ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แนนนี่ด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย